Unchuka itaka unchakata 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 unchuka itaka unchakata.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องวายุ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาวายุกับคุณน้าเดินทางไปบ้านตะกลางนะคะ ตอนแรกเราว่าจะไปวันอังคารนะคะ แต่เปลี่ยนเป็น เดินทางไปวันนี้เลยนะคะ ตอนเย็น
ตอนเย็นนะครับ ไปพักอยู่ที่บ้านกระท่อมน้อยนะครับ ตอนนี้ก็มาชม น้องอาบน้ำก่อนนะครับก่อนที่จะไป
น้องจะไปอาบน้ำที่แม่น้ำประจำหลังหมู่บ้านก่อนนะคะ แล้วค่อยเดินทางไปบ้านตะกลางนะคะ ไปแล้ว ต้องมีเชือกจูงวายุนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววายุวิ่ง
ไม่ได้ครับเดี๋ยวรถเยอะ
ไปแล้ว ถ้ากล้องสั่นน้องก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าต้องเดินเร็วๆให้ทันวายุนะคะ นี่ก็จะเป็นทางลงไป ที่แม่น้ำนะคะ FC ทุกท่านก็จะเห็นบ่อยๆแล้วนะคะ เพราะว่าวายุไปว่ายน้ำ บ่อยมากๆเลย เรามีพนักงานเด็กมาด้วยคนนี้ จูงจักรยานมาตามทาง เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ไปถ่าย ตามถนนไปทางบ้านกลางด้วยนะคะ เราจะถ่ายประมาณน้องอาบน้ำเสร็จขึ้นสะพานแล้วเราก็จะไปรอถ่ายตอนน้องถึงบ้านตะกลางนะคะ สรุปเราก็เดินไม่ทัน สองหนุ่มนะคะ เอากินใหญ่เลย พายุหาดินโป่งกินนะคะแถวนี้มี อร่อยไหมวายุ
เคยลงนานก็มากินดินโป่งอย่างนี้แหละครับ เพื่อปรับสภาพร่างกายนะครับผม
ตอนนี้เด็กๆหยุดกินดินโป่งนะคะ ดูแล้วเจ้าวายุก็เบียดนะ ถูนะไปสิ
แล้ว
โกงก้นทำไมเนี่ย ทำอะไรเนี่ยวายุ อ้าว ไปมุดอะไรตรงนั้น
เดี๋ยวให้นายกินน้ำก่อน อะไรดิ
เฮ้ยเขาไปแล้วไม่ไปกับเขา ดูนะคะ วายุดื้อมากเลยนะคะดู เขาจะไปแล้วไม่อยากไปนะคะดึงไว้ ควานูก็ดึงสู้ไม่ไหวนะคะ เรียกไปมาเลยเด็กดื้อไม่อยากไปนะคะ เขาก็จะเอานายไปลงน้ำเหมือนเดิมมาแหละ ไม่ยอมไป ปกติจะผูกกับคอเทวฤทธิ์นะคะ เทวฤทธิ์ก็จะมีแรงดึงแต่อันนี้ควานูเป็นคนจับเชือกก็เลยไม่มีแรงดึงวายุเลย และอะไรติดหางมาด้วย สาหร่ายติดหางไปด้วย เอา
โอ้โหมาเที่ยวเลยโอ้โหมาเลย
นู่นเนี่ยไปก่อนเขาแล้วค่ะบัดเมื่อกี้ไม่อยากไปนะ เมื่อกี้เขาเรียกไปไม่อยากไปขัดเขาไว้นะคะ พอดูเดินมาได้สักพักนำเขาแล้วนะคะโอ้เล่นโคลน สองรอบเลยตกใจมากเลย นี่ถึงที่ประจำของวายุกับคุณน้าแล้วนะคะ ลงไปแล้ว ก็จะให้สองหนุ่ม อาบน้ำว่ายน้ำเล่นให้สบายใจก่อนนะคะแล้วก็จะออกเดินทางไปบ้านตะกลางเลยนะคะ ตอนแรกที่เราบอกแม่ว่าน้องๆจะเดินทางไปในวันอังคาร แต่เราเปลี่ยนเป็นวันนี้นะคะ
มาเร็ว เร็ว
วันนี้วายุจะขึ้นคุณน้าไหมเอ่ย โอ้โห เล่นรุนแรงมากเลยเจ้าวายุ
มาได้วายุเอ้ย
<laughs> วายุหาย อ๋อมีเหล่ตามาด้วยนะคะท่านผู้ชม แม่ มีโชว์มุดดำน้ำด้วยค่ะดูแล้วมีความ เอียงหน้าขึ้นมาเหล่ตาใส่
มาเร็ว มาเร็ว
นี่นะคะเราซูมให้ทุกท่านได้เห็นชัดๆนะคะ แต่กล้องเราอาจจะไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะคะ โอ้เจ้าวายุนะคะเด็กชายศิริพิรุณนะคะอายุ3 ขวบนะคะ3 ขวบเต็มเดือนกันยายนนี้นะคะวันที่8แต่ skill การว่ายน้ำดำน้ำนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะจนได้รับฉายาว่า ไอ้นักกีฬาว่ายน้ำนะคะไอ้หนุ่มผมแดงของเรา ส่วนคุณน้าเทวฤทธิ์วัย15 ปีนี่ก็ ไม่แพ้หลานนะคะว่ายน้ำเก่งเหมือนกันว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็กเลย นี่นะคะ บางคนสงสัยว่าทำไมวายุถึงผมยาวผมแดงเพราะว่าวายุว่ายน้ำเล่นน้ำตั้งแต่เด็กแล้วก็ถึงตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็พอแล้วนะคะ
ยังไม่อยากขึ้นนะ
วายุยังไม่อยากขึ้นนะคะแม่ๆดู ไปขัดน้าไว้ ยังไม่อยากขึ้นนะคะแม่ๆดู ไปขัดน้าไว้ ดูนะคะพยายามขัดน้าไว้
นอนครับ
ยังไม่อยากขึ้น
กำลังเพื่อต่อสัญญา
ยังไม่อยากขึ้นดู ไปขัดหน้าไว้ยังไง ก็นี่นะคะสองหนุ่มกำลังจะเดินทางไปบ้านตะกลางแล้วนะคะ จะไปนอนอยู่บ้านตะกลางประมาณ 2-3 คืนนะคะ เพราะว่าเรามีภารกิจ ตรวจสุขภาพแล้วก็ต่อสัญญาช้างที่บ้านตะกลางนะคะเราก็เลยจำเป็นต้องไปบ้านตะกลางทั้งสองเชือกเลยวันนี้ วันที่น้องต่อสัญญาหรือว่า ตรวจสุขภาพนะคะก็รอดูอีกทีนะคะว่าจะมีคลิปหรือเปล่าเพราะว่าน้องโดนัทต้องดูอีกทีว่าจะว่างไปถ่ายให้แม่ๆได้ชมไหมนะคะ
ภาพนะครับผม ก็ไปให้น้องวายุได้พักผ่อนนะครับเราไปเร็วก็
โอ้โห เราต้องก้มนะคะ
ไปเร็วก็
มันคือต้นยีราฟนะคะทุกท่าน
วายุก็จะได้พัก
อ้าว อะไรเนี่ย มาโชว์อะไรกลางกล้องไม่อายเลยนะวายุ
ไปแล้ว
แล้วดูวายุนะคะกางขาเต็มที่เลย ไม่อยากให้โดนตัวเองนะคะ แล้วแม่ดูวายุก็จะกางขาออกเห็นไหมคะ
อย่าลืมให้กำลังใจวายุนะครับผมเดี๋ยววายุก็จะได้ไปขึ้นกระทั่งแล้ว
เดี๋ยววายุก็จะได้ไปขึ้นตาชั่งตรวจสุขภาพเจาะเลือดอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนคลิปที่เคยถ่ายไว้ โรงพยาบาลช้างเหมือนเดิมนะคะ ก็เราอาจจะถ่ายส่งน้องถึงแค่ตรงนี้นะคะ อาจจะถ่ายอีกทีตอนถึงบ้านตะกลางแล้วนะคะแม่ๆก็รอติดตามชมตอนน้องไปถึงบ้านตะกลางนะคะ บ๊ายบายวายุ เดินเบียดนะนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปกันจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของพลายวายุกับคุณน้าเทวฤทธิ์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ